เอยโยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะพาไปวิ่ง quickiepharm นั่นเองนะเพื่อนๆมันเป็นเหมือนว่าภารกิจแบบแนวเภสัชนะครับผมแค่ไปส่งของตามโรงพยาบาลอะไรแบบนี้นะครับผมเขาก็จะอยู่ที่กลาง map เลยนั่นเองนะเพื่อนๆอันนี้มือใหม่ก็สามารถมาทำได้นะครับแล้วก็ในสัปดาห์นี้มันคูณ2นั่นเองนะครับผมไม่จำเป็นที่เพื่อนๆต้องมีธุรกิจไม่จำเป็นต้องมีรถอะไรเลยนะครับเขามีให้ยืมอยู่แล้วนะเพื่อนๆแล้วก็จะเป็นการปลดล็อกเจ้า Sentinel GDS นะครับรถหรือรถที่ผมขับมาเนี้ยนะครับผมก็ปลดราคารถคันนี้ด้วยแล้วก็ได้ลายฟรีด้วยนั่นเองนะครับผมก็ค่อนข้างจะคุ้มค่ามากๆเลยนะพอเพื่อนๆมาถึงเนี่ยให้เพื่อนๆกดตัว E ตรงนี้ไปได้เลยนะครับ โอเคเขาก็จะมีระยะทางเพิ่มขึ้นมาให้นะครับผมในสัปดาห์นี้มันคูณ2มันก็เลยจะได้เยอะนะครับผมปกติเนี่ย quickiepharm เนี่ยการได้เงินของเขาเนี่ยเพื่อนๆจะอยู่ที่ 5,000 ถึง 15,000 ดอลลาร์นั่นเองนะครับผมต่อจุดนะต่อจุดนะครับอันนี้ในกรณีที่มันคูณนะครับถ้ามันไม่คูณเราก็ลองลดลงไปดูนะครับผมก็คิดว่าถ้าเราส่งทั้งหมด 6 จุดนะครับเขาไม่ได้มี 5 จุดนะเขาต้องส่งทั้งหมด 6 จุดนั่นเองนะครับผมตอนไม่คูณนะครับถ้ามันคูณเนี่ยก็ตีเพิ่มขึ้นไปเลยน่าจะ 70,000 ขึ้นไปนะครับน่าจะไม่ต่ำกว่า 70,000 นะครับ มันขึ้นอยู่กับส่วนหนึ่งน่าจะเป็นที่ระยะทางด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเพื่อนๆมองว่าบางทีมันให้ไปส่งแบบ Paleto Bay อย่างเงี้ยมันให้ไปส่งไกลมากอย่างเงี้ยผมแนะนำว่าให้รีดีกว่านะครับผมรีไปเลยนะครับผมกดโทรศัพท์ขึ้นมาเลือกอันกลางแล้วก็ spacebar enter อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อยกเลิกไปเลยนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะ อันนี้ถ้าใครเล่นจอยผมไม่รู้นะครับผมว่ากดยังไงนะผมไม่เคยเล่นจอยนะครับก็รู้สึกว่าภารกิจเนี้ยเพื่อนๆคือเป็นภารกิจที่ผมว่าโอเคนะไม่ได้แย่สำหรับมือใหม่นะครับผมและแถมเพื่อนๆแบบได้รถขับรถแบบมันก็ไม่ได้ช้านะผมพูดตรง Sentinel GDS เนี่ยคือถือว่าไม่ช้านะครับไม่ว่าจะเป็นภาค Legacy หรือ Enhanced ก็ตามนะครับผมว่าโอเคเลยนะความเร็วเขาทำได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ลายที่ผมบอกว่ามันจะปลดล็อกก็คือลายนี้นะครับผมลายเนี้ยมันจะปลดล็อกให้ฟรีเลยนะเวลาเพื่อนๆกลับไปแต่งที่ร้านค้าอะไรเงี้ยมันก็จะขึ้นคำว่าฟรีเลยนะครับอันนั้นแสดงว่ามันเป็นลาย rare ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่เล่นมันก็จะไม่ฟรีแล้วก็มันก็จะไม่ rare แล้วก็มันก็จะไม่ขึ้นให้นั่นเองเวลาทุกครั้งที่เพื่อนๆชนนะครับผมมันก็จะลดค่า supply ลงไปด้วยสังเกตนะครับเมื่อกี้ผมชนไป1ทีนะครับ supply ก็จะลดลงไปนะอย่าพยายามชนเยอะนะครับไม่งั้นมันจะภารกิจมันจะ fail ได้นั่นเองนะครับหรือว่าเพื่อนๆอาจจะไม่ได้เงินนะผมแนะนำนะครับแล้วก็ถ้าบางคนมองว่าผมอยากส่งแค่ 4.5 จุดพอแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้แบบอยากต้องการส่ง maximum จริงๆเพื่อนๆก็สามารถกดยกเลิกได้นะแบบสมมติว่าเราส่งไปทั้งหมด5จุดและ4จุดแล้วเราก็สามารถยกเลิกกลางคันได้นะครับแล้วเขาก็จะให้เงินมาแค่แบบระหว่างทางระหว่างทางเพื่อนๆเก็บส่งมากี่จุดก็ได้แค่นั้นนะครับ ผมว่าเป็นภารกิจที่ว่าอย่างน้อยๆมันก็ยังดีกว่าแบบทำแท็กซี่หรือว่าพิซซ่านะอันนี้ในความคิดผมนะผมคิดว่าไอ้ quickiepharm เนี่ยผมว่ารายได้ดีพอๆกับไอ้ที่เป็นรถขนเงินเลยนะครับผมที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านะผมว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็เงินในแต่ละรอบเนี่ยจะได้ไม่เท่ากันเห็นไหมครับเมื่อกี้ผมมาระยะไกลนะก็เลย 15,000 นะครับอันนี้ระยะใกล้หน่อยก็อยู่ที่ 10,000 นะครับอันนี้แล้วแต่ว่าเขาจะให้เราเท่าไหร่นะครับในแต่ละครั้งที่เราไปส่งนะ ก็จะมีขึ้นตลอดนะครับแล้วก็มีเวลาจำกัดเราในแต่ละรอบที่ไปส่งนะครับแนะนำว่าให้รีบไปส่งหน่อยนะครับผมแล้วก็เขาก็จะมี award ของเขาอยู่นะครับ award ของเขาก็คือส่ง6จุดนะส่งทั้ง6จุดเลยนะแบบส่งจนมันสำเร็จเลยนะครับผมไม่เกิน10นาทีนะครับผมเท่ากับว่าผมแนะนำว่าถ้าใครอยากจะทำไอ้ award เนี้ยแนะนำว่าให้เลือกจุดใกล้ๆนะครับเราเลือกยังไงเรา เราเลือกไม่ได้หรอกแต่ว่าตอนที่เรากดเล่น ตอนที่เรากดเริ่มมาแล้วถ้าเรารู้ว่าเราได้จุดไกลเรายกเลิกเลยเรายกเลิกเลยเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ทันแน่ๆมันทะลุ10 นาทีแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยเรายกเลิกไปเลยนะครับทำยังไงก็ได้เพื่อให้มันมันทันมันไหวอะไรอย่างเงี้ยให้มันไหวกับตัวเราเองนะครับ โอเคจุดนี้อยู่นี่นะ การส่งก็ไม่ได้นานเท่าไหร่นะเพื่อนแล้วก็ทุกครั้งที่เราส่งเราก็จะได้ RP เพิ่มขึ้นมานะผมว่ามันก็ไม่ได้แย่นะครับอันนี้จุดนี้มันก็ไม่ได้ไกลมากมันก็เลยให้เรา10,000นะครับ แต่ว่าจริงๆอ่ะผมได้เราถามว่าผมได้ location ดีไหมผมบอกเลยว่าได้ location กลางๆนะไอ้แบบที่ผมได้นะครับกลางๆนะเพราะว่า จุดแต่ละจุดห่างกันเฉลี่ยประมาณ 2-3 ไมล์นะครับก็คือกลางๆปกติเนี่ยถ้าใครได้แบบโอ้โหให้ขึ้นไปด้านบนแล้วก็ลงมาด้านล่างแล้วก็ให้ขึ้นไปตรงแบบกลาง map อีกอย่างเงี้ยอันนั้นนะผมว่าลำบากนะครับถ้ามันขึ้นว่าเป็น Motorway ผมแนะนำให้ยกเลิกไปเลยแล้วก็เอาใหม่เอาใหม่จนกว่ามันจะแบบอยู่แค่กลาง map หรือไม่ก็เอาแค่ในเมืองนะครับผมคิดว่าอย่างนั้น work ที่สุดนะไม่งั้นมันก็จะนานแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ถ้าเพื่อนๆจะส่งจริงๆนะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆเลือกกลางคืนนะครับผมรู้สึกว่าเวลากลางคืนเนี่ยเป็นเวลาที่รถค่อนข้างน้อยมากๆนะครับไม่ว่าจะในเมืองหรือนอกเมืองที่ผมแบบลองขี่ดูนะผมรู้สึกว่าในไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะภารกิจนี้หรือเปล่านะครับแต่ลองขี่ดูแล้วรู้สึกว่ากลางคืนเนี่ยมีโอกาสที่จะทำเวลาได้ค่อนข้างสูงกว่านะครับ เพราะว่ารถมันค่อนข้างน้อยมันทำให้เราแบบว่าไม่จำเป็นต้องหลบรถเยอะอะไรแบบนี้นะครับถ้าตอนเช้าเนี่ยรถเยอะมากนะครับไม่ว่าจะนอกเมืองหรือในเมืองแม่งก็เยอะอยู่ดีนะครับ โอ้ได้ตำแหน่งแบบเลวร้ายมากนะครับจุดสุดท้ายผมได้บนสุดเลยนะโอ้โหอันนี้ถือว่าเลวร้ายนะเพื่อนๆเลวร้ายมากนะครับ จริงๆอ่ะไอ ผมว่า5รอบที่ผ่านมาคือทำแบบมันก็โอเคแล้วแต่พอรอบนี้โอ้โหค่อนข้างแย่นะครับอันนี้คือไม่ดีนะผมได้ตำแหน่งไม่ดีแล้วนะครับโอกาสที่จะทัน10 นาทีเนี่ย คือน้อยมากนะครับ ต่อให้เราส่งทันเวลาเนี่ยแต่ว่ามันเกินผมคิดว่ามันน่าจะเกิน10 นาทีนะครับเพราะว่าผมชนไปเยอะด้วยนะครับเราต้องขับแบบระวังนะแต่ว่า BM เนี่ยคันนี้ถ้าเป็นมือใหม่ผมว่าอาจจะไม่ค่อยชอบเพราะว่าหน้ามันจะไวหน่อยนะครับมันจะต่างกับซุปเปอร์คาร์ที่หน้ามันไวแล้วก็แต่ว่ารถมัน balance เนี่ยหน้ามันไวแล้วก็รถมันแบบมันสมควรหน้าไวรถมันทำมา balance นะครับแต่ว่าคันนี้มันหน้ามันไวแต่ว่ารถมันไม่ได้แบบ balance เหมือนกับหน้ามันที่มันไวมากอะไรอย่างนี้นะครับมันก็อาจจะทำให้แบบเป๋ๆไปในบางช่วงเวลาเพื่อนๆเลี้ยวแรงๆอะไรเงี้ยมันเป๋แน่นอนนะครับ โอเคครับผมส่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเงินที่ได้มาก็คือ 65,000 นั่นเองนะครับผมก็เกิน10 นาทีอยู่ดีนะผมขับช้านะครับขับชนไปเยอะจริงๆน่าจะทันนะผมว่ามีโอกาสทันอยู่แต่ว่าผมชนไปค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับก็เลยแบบไม่ทันไปนะฮะและนี่คืออีกหนึ่งข้อดีของภารกิจ quickiepharm นั่นเองนะเพื่อนๆก็คือมันแบบมันไม่มี cooldown นะครับผมคล้ายๆกับ Safeguard ก่อนหน้านี้เลยนั่นเองนะเพื่อนๆคือคล้ายๆกันเลยนะครับคือไม่มี cooldown มันเป็นอะไรที่ดีนะสำหรับมือใหม่นะครับอะไรก็ตามที่มี cooldown ผมว่ามือใหม่มันอาจจะแบบไม่ค่อยได้เหมาะไงอันนี้มันทำมาในช่วงหลังมันก็เลยรู้สึกว่าดีมากๆนะครับมันไม่มี cooldown แล้วก็ไม่จำเป็นต้องลงทุนไม่จำเป็นต้องมีธุรกิจอะไรเลยนะครับเราก็สามารถมาวิ่งได้นั่นเองนะครับถามว่าอะไรดีสุดนะครับผมใน ในบรรดาแบบว่าธุรกิจสีขาวนะครับผมหรือในภารกิจสีขาวเงี้ยผมคิดว่า quickiepharm เนี่ยคือดีสุดแล้วนะครับได้เงินนะในการได้เงินอะไรเงี้ยแต่ถ้าเรานับโดยรวมความง่ายนะครับผมให้ Safeguard คือง่ายที่สุดนะครับอันเนี้ยไม่ง่ายนะครับเพราะว่ามันมีระยะทางมันมีรถที่ต้องใช้บางคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ชินกับเนี้ยแต่ถือว่าเป็นการฝึกซ้อมไปเลยแล้วกันเพื่อนๆคิดอย่างนี้แล้วกันว่าถือว่าเป็นการฝึกซ้อมในการขับรถในการหลบ NPC อะไรไปก็ตามนะครับผมคิดว่ามันก็ไม่ได้แย่มากนะครับมันเป็นการฝึกตัวเองไปด้วยนะครับแล้วก็มีหลอด supply มาทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันกดดันเราห้ามชนเยอะแล้วก็มีเงินมีเวลาเข้ามาคั่นเพื่อให้เราแบบทำเวลาได้ดีขึ้นผมก็คิดว่ามันก็ไม่แย่นะสำหรับมือใหม่ผมคิดว่า work มากๆนะครับมันทำให้มือใหม่ถือว่าฝึกการขับรถไปในตัวด้วยเผื่อบางคนอย่างเงี้ยเป็นมือใหม่จ๋าๆที่แบบไม่เคยสัมผัสเกมแนว Open World แบบ GTA อย่างเงี้ยมาก่อนนะครับผมเพื่อนๆอาจจะแบบไม่เคยขับรถแบบอะไรก็ตามมาก่อนอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันก็ต่างพอสมควรนะครับในออนไลน์อย่างเงี้ยก็จะต่างแบบในเกมแข่งรถอื่นๆพอสมควรในออนไลน์อื่นๆอาจจะขับได้ยากกว่านี้นะครับใน GTA เนี่ยขับง่ายกว่าบางทีมันอาจจะแบบ มันเราอาจจะไม่ชินอะนะครับต้องลองมาเล่นดูนะครับ แล้วก็เงินที่ได้ต่อรอบเนี่ยมันอยู่ที่ 5,000 ถึง 15,000 นั่นเองนะเพื่อนอันนี้คือในกรณีที่มันคูณ2ถ้ามันไม่คูณเราก็ลดลงไปอีกนะครับผมคิดว่ามันก็ได้เงินถามว่า work ไหมผมคิดว่ามันก็ work แหละมันก็ work นะ 6-7 หมื่นผมคิดว่ามันไม่น้อยนะเว้ย 6-7 หมื่น 8 หมื่นเงี้ยไม่น้อยนะครับแต่แค่มองว่าเฮ้ยมันสุ่มจุดมากเกินผมคิดว่ามันสุ่มจุดแบบมีตำแหน่งมากจนเกินไปอันนี้ในความคิดผมนะผมคิดว่าตำแหน่งจุดมันมากเกินไปจนทำให้รู้สึกว่ามันกลายเป็นว่าผมรู้สึกว่ามันไอ้ Safeguard อะแม่ง work กว่าเฉยนะครับอันนี้ในความคิดผมนะผมคิดว่า Safeguard work กว่านะครับถ้าใครอยากว่าทำง่ายๆแล้วได้เงินแบบไวๆนะเพราะแบบเป็นมือใหม่จ๋าๆอย่างเงี้ยผมคิดว่า Safeguard น่าจะ work กว่า quickiepharm แต่ว่า quickiepharm ก็ดีสำหรับคนที่แบบอยากขับรถจริงๆอ่ะอยากขับรถแบบแบบไม่เอารถแบบโอ้โหรถ Safeguard มันช้าพี่ผมแบบไม่ค่อยชอบรถขนเงินอะไรเงี้ยก็คืออันนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็ขับได้ดีนะครับแล้วก็ได้ขับรถแบบรถสปอร์ตซิ่งๆด้วยอะไรเงี้ยผมก็คิดว่ามันก็ไม่ได้แย่นะครับและแถมได้ปลดราคารถด้วยได้ปลดลายรถด้วยก็มองว่ามันก็ดีกันคนละแบบแล้วกันนะครับผมมันดีคนละแบบ แล้วก็แต่โดยรวมอ่ะมันดีพอๆกันนะครับมันดีพอๆกันคือหมายถึงว่ามันเป็นงานขาวเหมือนกันเลยนะครับและแถมแบบได้เงินระดับนี้นะได้เงินมากกว่า VIP Work นะครับได้เงินมากกว่าใคร job อะไรเงี้ยผมก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์สำหรับมือใหม่อยู่นะครับสำหรับมือใหม่ที่แบบว่าแบบไม่อยากเล่น Chicken Belt เพราะ Chicken Belt ยากเกินไปไม่อยากเล่นเรือดำน้ำนะครับผมหรือว่าอยากจะเอาตังค์ตรงนี้ไปตั้งตัวเพื่อซื้อเรือดำน้ำหรือเอเจนซี่หรือ Auto Shop ในอนาคตอะไรเงี้ยผมก็คิดว่าตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับเพราะว่ามันได้เงินไม่แย่พูดตรงๆไม่อวยด้วยนะครับมันได้เงินไม่แย่จริงๆนะครับผม คือมันได้เงินดีเพื่อนๆก็เห็นนะครับมันได้เงินโอเคนะแถมการส่งอะไรเงี้ยมันไม่จำเป็นต้องแบบไปยิงหรือใครมายิงเราไม่ต้องกลัวตายไม่จำเป็นต้องปั๊มขนมไม่จำเป็นต้องโอ้โหปั๊มเกาะอะไรเลยครับมันไม่จำเป็นต้องมือไวๆอะไรเงี้ยแค่เราขับรถก็พอแล้วนะครับแม่งแบบธรรมดาอย่างนั้นเลยนะง่ายๆแค่นั้นเลยนะอันนี้สำหรับคนที่แบบว่าชอบงานชิลๆแบบว่าเล่นไปดูหนังไปเล่นไปแบบฟังเพลงไปหรือเป็นมือใหม่จ๋าๆนะครับผมว่าเหมาะมากนะครับสำหรับ quickiepharm หรือว่า Safeguard อะไรพวกนี้นะครับค่อนข้างแนะนำเลยเจ๋งมากเจ๋งมากนะครับ อันนี้ถือว่าผมโชคดีนะครับจุดแต่ละจุดที่ผมได้เนี่ยโอ้โหแม่งแบบอยู่ในเมืองทั้งนั้นนะครับเนี่ยถ้าเรารีไปรีมาแล้วเราได้แบบนี้นะผมบอกเลยว่าแม่งโคตรแจ่มนะครับผมบอกเลยโอกาสที่จะทัน10 นาทีนี่มีเยอะมากนะครับในรอบนี้ผมน่าจะทันนะดูจากระยะทางแล้วแม่งไม่ไกลนะครับแล้วรถมันก็ไม่ได้ช้านะครับ บอกเลยว่ายังไงก็ทันนะ โอเคนะครับผมก็ส่งเสร็จไปเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ได้เงินมานะครับผม55,000นะมันก็นับตามระยะทางนะครับผมอันนี้เพราะว่าผมได้จุดระยะใกล้มากๆนะครับแล้วก็ทำเวลาไม่ถึง10 นาทีนะครับ <laughs> จุด location มันเหมือนจะดีนะแต่อันท้ายๆเนี่ยมันไม่ดีนะครับไอ้2จุดท้ายจะไม่งั้นจะไวกว่านี้มากๆนะครับแต่ก็ถ้าเราวิ่งยิ่งวิ่งไกลเราก็ยิ่งได้เงินเยอะนะครับเนี่ยเห็นไหมครับก็ผ่าน award ไปที่เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมไปทำให้ครบ5ครั้งนะเพื่อนๆเพราะว่าเราจะได้ผ่านweekly challenge ด้วยนั่นเองนะเพื่อนนะเป็น challenge ประจำสัปดาห์นะครับผมเขาก็ถ้าเราวิ่งครบทั้งหมด5ครั้งเนี่ยเราก็จะได้เงินเพิ่มอีก 100,000 นั่นเองอันนี้ก็คือเป็นเงินต่างหากแบบฟรีๆเลยนั่นเองนะครับก็ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับสำหรับ quickiepharm นะครับผมก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีนะครับสำหรับมือใหม่นะครับหรือว่าใครอยากลองวิ่งหรือว่าเป็นมือเก่าแล้วอยากลองมาลองวิ่งดูก็ทำได้นะครับเพราะมันก็ได้เงินโอเคอยู่นั่นเองนะครับผมโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย